สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะพาทุกท่านมารู้จักกับสารอาหารในกลุ่มของการสร้างพลังงานและส่งเสริมระบบการขจัดของเสียภายในร่างกายครับด้านบนเลยคือคือสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการสร้างพลังงานในร่างกายครับจากซ้ายไปขวานั่นคือเห็ดถั่งเช่าทับทิมและโสมครับส่วนด้านล่างครับคือสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของส่งเสริมกระบวนการขจัดของเสียในร่างกายจากซ้ายไปขวาครับคือสารสกัดจากส้มแดงบรอกโคลีและเมล็ดองุ่นนั่นเองครับ มาดูกันที่งานวิจัยแรกก่อนเลยครับกับงานวิจัยในเรื่องของ การฟื้นฟูระบบการสร้างพลังงานของร่างกายครับกับสารอาหารทั้งสามนี้ได้แก่ทับทิม เห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ และโสมครับ Panax ginseng ครับ เป็นส่วนผสมของสารอาหารทั้งสามนี้ครับซึ่งเราจะใช้ชื่อย่อว่า ซี เอส โฟร์ พี เอฟ อี นะครับนั่นคือสารสกัดจากทับทิมและ พี จี คือสารสกัดจากโสมนั่นเองครับ จากผลการวิจัยครับจะเห็นได้เลยว่ากลุ่มซ้ายสุดนะครับนั่นคือกลุ่มของผู้ที่อ่อนเยาว์นะครับจะมีลักษณะการแสดงออกของยีนนะครับเป็นด้านบนสีเขียวด้านล่างสีแดงนั่นคือการแสดงออกของการสร้างพลังงานที่ดีในร่างกายครับแต่กลุ่มคนที่แก่ชราครับจะมีการแสดงออกของยีนเป็นดังตรงกลางครับข้างบนแดงข้างล่างเขียวนี่คือการแสดงออกของการสร้างพลังงานที่ลดน้อยถดถอยลงแต่เมื่อนำกลุ่มตรงกลางนี้ครับไปรับส่วนผสมของสารอาหารทั้งสามนั่นคือเห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ ครับ พี จี Panax ginseng หรือโสมและ พี เอฟ อี ก็คือทับทิมนั่นเองครับส่งผลให้การแสดงออกของยีนของคนกลุ่มตรงกลางนั้นกลายเป็นเหมือนด้านขวามือเลยครับนั่นก็คือด้านบนเขียวด้านล่างแดงนั่นก็คือมีลักษณะการแสดงออกของยีนที่ใกล้เคียงกับกลุ่มคนอ่อนเยาว์ด้านซ้ายมือสุดเลยนั่นคือประสิทธิภาพครับของสารอาหารทั้งสามนี้ครับที่จะช่วยในการฟื้นคืนการทำงานของระบบสร้างพลังงานให้เหมือนตอนที่อ่อนเยาว์อีกครั้งนั่นเองครับซึ่งสารอาหารทั้งสามนี้ครับจะไปช่วยในการแสดงออกของยีนกลุ่มที่เรียกว่า Mitochondrial Youth Gene Cluster ครับหรือตัวย่อว่า เอ็ม ที วาย จี ซี นะซึ่งเป็นกลุ่มยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างพลังงานของร่างกายนั่นเองครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วสารสกัดจากถั่งเช่าสายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ โสมและทับทิมส่งผลต่อการแสดงออกของยีน เอ็ม ที วาย จี ซี ครับ Mitochondrial Youth Gene Cluster ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสร้างพลังงานในร่างกายให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้นอีกครั้งครับมาดูงานวิจัยต่อมาในเรื่องของการฟื้นฟูระบบการขจัดของเสียในร่างกายบ้างครับซึ่งเราได้มีการคัดเลือกนะสารอาหารนะครับที่ ช่วยในเรื่องของระบบการขจัดของเสียในร่างกายครับได้แก่ alpha lipoic acid สารสกัดจากโรสแมรี่สารสกัดจากส้มแดงสารสกัดจากทับทิมโคเอนไซม์ คิว สิบ สารสกัดจากทาร์ตเชอรี่สารสกัดจากมะกอกสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากบรอกโคลีเคอร์คิวมินหรือขมิ้นนะครับสารสกัดจากพืชที่มีชื่อว่า Schisandra chinensis นะครับและ quercetin และ resveratrol นะครับซึ่งในการวิจัยพบว่าหลากหลายสารอาหารเลยครับที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูระบบการ ขจัดของเสียในร่างกายครับแต่พบว่าสารอาหารเหล่านี้นั้นเมื่อมาอยู่ด้วยกันนะบางชนิดจะช่วยเสริมฤทธิ์กันแต่บางชนิดกลับไม่ช่วยเสริมฤทธิ์กันครับเราจึงได้วิจัยว่าแล้วกลุ่มสารอาหารไหนล่ะในในทั้งหมดนี้ที่จะมาอยู่ด้วยกันแล้วสามารถเสริมฤทธิ์กันได้ดียิ่งขึ้นครับซึ่งจากการวิจัยพบว่าส่วนผสมของสารอาหารทั้งสามนี้ครับได้แก่ Red Orange นะครับส้มแดง Grape Seed นะครับสารสกัดจากเมล็ดองุ่นและบรอกโคลีครับส่วนผสมของสารอาหารทั้งสามนี้ครับส้มแดงบรอกโคลีและเมล็ดองุ่นนั้นเมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วจะช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายในเรื่องของการขจัดของเสียได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับเพราะฉะนั้นสรุปจากการวิจัยนี้พบเลยว่าสารสกัดจากส้มแดงบรอกโคลีและเมล็ดองุ่นส่งผลต่อการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับการขจัดของเสียในร่างกายให้กลับมาทำงานขจัดของเสียได้ดีขึ้นอีกครั้งนั่นเองครับ แต่หากทุกท่านเห็นชื่อของสมุนไพรและ ผลไม้เหล่านี้แล้วมองว่าสามารถพบได้ทั่วไปตามร้านยาจีนหรือท้องตลาดบอกเลยว่าการได้มาซึ่งสารสำคัญไม่ได้ง่ายเช่นนั้นครับเพราะการจะได้มาซึ่งสารสำคัญที่ช่วยสร้างพลังงานและล้างขจัดของเสียได้นั้นจะต้องได้มาซึ่งสมุนไพรที่เป็นสายพันธุ์เฉพาะก่อนเช่นถั่งเช่าต้องเป็นสายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ เท่านั้นเป็นต้นครับ และต้องผ่านกระบวนการสกัดเฉพาะครับตำๆคั้นๆต้มๆบดๆไม่ได้สารสำคัญมาอย่างแน่นอนต้องผ่านวิธีการสกัดเฉพาะจึงจะดึงสารสำคัญออกจากสมุนไพรเหล่านี้เป็นสารสำคัญเฉพาะครับที่ช่วยเรื่องการสร้างพลังงานและการขจัดของเสียได้อย่างแท้จริงครับและนี่คือสารอาหารทั้งหกครับที่จะช่วยท่านในเรื่องของการสร้างพลังงานและการขจัดของเสียครับ